สวัสดีครับ หนึ่งในคุณสมบัติที่มีประโยชน์มากๆของแอป Google Maps นั่นคือ ความสามารถในการปักหมุดบนสถานที่บนตำแหน่งต่างๆ ทำให้เราสามารถเดินทางไปยังสถานที่นั้นๆได้ง่ายขึ้น หรือเวลาท่องเที่ยวก็สามารถวางแผน ปักหมุดเซฟตำแหน่งต่างๆเอาไว้ ว่าจะไปที่ไหนบ้าง แต่ละสถานที่ใกล้ไกลกันแค่ไหน ที่เที่ยวที่ไหนที่จะไป ร้านไหนที่จะไปช้อปปิ้ง โรงแรมที่พักอยู่ที่ไหน ทำให้การปักหมุดมีประโยชน์มากๆ ทำได้ง่ายๆ ไปดูวิธีกันเลยครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอป Google Maps ขึ้นมา แล้วพิมพ์ค้นหาสถานที่ เช่นในตัวอย่างนี้ผมจะพิมพ์อากิฮาบาระในญี่ปุ่น แล้วแตะค้นหา แผนที่จะแสดงขึ้นมา ในหน้าจอนี้เพื่อนๆสามารถเลื่อนดูแผนที่ ขยายแผนที่เพื่อดูตำแหน่งสถานที่ต่างๆได้เลยครับ เมื่อเจอสถานที่ที่ต้องการ เช่น โยโดบาชิ อากิฮาบาระ ถ้าต้องการปักหมุด ให้เพื่อนๆแตะบนตำแหน่งที่ต้องการบนแผนที่ค้างเอาไว้ หมุดสีแดงจะปักลงบนตำแหน่งที่เราแตะเลือกเลยครับ เมื่อปักหมุดแล้ว เพื่อนๆสามารถแตะปุ่มคำสั่งด้านล่างเพื่อสั่งงานต่างๆได้อีกด้วย เช่น เส้นทาง เพื่อหาเส้นทางการเดินทางจากตำแหน่งที่ตั้งต่างๆ หรือจากตำแหน่งปัจจุบันของเรา ถ้ามีข้อมูลเบอร์โทรก็จะมีคำสั่งโทร เพื่อให้เราแตะโทรติดต่อได้อีกด้วยครับ หรือแตะบันทึกคำสั่งนี้มีประโยชน์มากๆ ให้เราบันทึกสถานที่ในรายการต่างๆของเรา เช่น สถานที่ติดดาว สถานที่โปรด แผนการเดินทาง อยากไป เพื่อให้เราเลือกดูข้อมูลสถานที่ในภายหลังได้ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆยังสามารถแตะปุ่มเพิ่มป้ายกำกับ เพื่อติดป้ายกำกับสถานที่ เพื่อให้เราค้นพบได้ง่ายๆในแอปแผนที่ หรือจะแชร์ข้อมูล เช่น แชร์ตำแหน่งให้เพื่อนๆร่วมทริป เพื่อดูข้อมูลร่วมกันได้ครับ ในกรณีที่สถานที่นั้นๆ มีข้อมูลเว็บไซต์ ก็จะมีปุ่มเว็บไซต์แสดงขึ้นมาเพื่อให้เปิดดูได้ด้วย ด้วยวิธีง่ายๆนี้ เพื่อนๆก็สามารถปักหมุดสถานที่ต่างๆในแอป Google Maps ได้แล้วครับ เพื่อนๆที่ค้นหาสถานที่ต่างๆ วางแผนการเดินทางท่องเที่ยว สามารถใช้วิธีนี้ทำให้การท่องเที่ยวการเดินทางง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ